สวัสดีครับ ผม family MC ศูนย์คดนะครับ ตอนนี้การแสดงของช้างนะครับ รอบพิเศษก็เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ ก็การแสดงพร้อมกับสายฝนที่กำลังกระหน่ำนะครับ ลงมา ณ ตอนนี้นะครับ
ประมาณนี้นะครับ เสียงปรบมือครับเป็นกำลังใจให้กับน้องช้างทุกเชือกด้วยครับผม ตอนนี้ก็ให้ทางท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับได้ป้อนอาหารช้างครับผม เรียนเชิญได้เลยนะครับ
ภาพอาจจะมืดไปหน่อยนะครับ
จากนะครับที่ใส่รองเท้าได้เลยครับผมนะครับ อาหารช้างก็รอต้อนรับท่านผู้มีเกียรตินะครับที่มาเยี่ยมเยียนนะครับ มาเป็นกำลังใจให้กับช้างสุรินทร์นะครับ กับโครงการ
เสียง
โลกของช้าง
ตอนมีบรรยายครับผมว่าก็คงจะไม่ได้ยินนะฮะ
นะครับในการดูแลของทางท่านนายกนะครับองค์การบริหาร
เสียงฝนดังมาก
ส่วนจังหวัดสุรินทร์ครับท่านพรชัย พุ่มเจริญทอง แล้วก็นะครับท่านเกรียงศักดิ์ รุ่งพัฒนานะครับท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ท่านก็มาต้อนรับนะครับทางคณะนะครับวันนี้นะครับก็มาคณะมาพร้อมกับสายฝนนะครับชุ่มฉ่ำทีเดียว ในรอบหลายเดือนแล้วนะครับที่ฝนไม่เคยตกหนักขนาดนี้นะครับส่วนมากก็ตกแบบโปรยปรายนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี นะฮะที่ทางผู้หลักผู้ใหญ่นะครับได้มาเยี่ยมเยือน สถานที่คชสารนะครับหมู่บ้านช้างสุรินทร์ของเรานำสายฝนมาสู่ชุมชนชาวช้าง นะครับปลูกพืชต่างๆนะครับก็ คงจะสวยงามนะครับตอนนี้ก็ทางพืชอาหารช้างต่างๆที่พี่น้องควานช้างได้ปลูกนะครับก็รอสายฝนนะครับสายฝนตกลงมาแบบนี้ก็งามนะครับดีทีเดียวนะครับ อดว่าตกหนักเอาการทีเดียว ดูร่องระบายน้ำของเจ้าหน้าที่ ถ้าฝนไม่สาดก็ไม่เป็นไรนะครับ ช่วงนี้ก็นะครับเลี้ยงอาหารช้างกันก่อนนะครับ ครับสำหรับช้างที่อยู่ในโครงการโลกของช้างที่นี่ทั้งหมดนะครับก็มีทั้งหมดนะครับ80เชือกด้วยกันนะครับในการดูแลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ นะครับก็แต่ละเชือกนะก็มีเงินเดือนนะครับผม ก็ 12,000 บาทต่อเชือกนะครับในการดูแลช้าง นะครับดูแลช้างครับผมในการดูแลของการบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับตอนนี้ก็โครงการของเราก็ เปิด